สวัสดีครับ กลับมาพบกับ naitonmai แกดเจ็ตนะครับ วันนี้เราจะมาแกะตัว bluetoo ของ Plantronics นะครับ ซึ่งก็ ตอนช่วงโควิดนะครับ ก็ได้ไป เจอนะครับ ลดราคาอยู่จาก ห้าพัน เกือบ หกพัน นะครับ เหลืออยู่ สองพัน กว่าบาทนะครับ ก็เลยสอยมานะครับ เพราะว่าจะเอามาใช้ เกี่ยวกับการ ทำ video conference นะครับ เพราะประชุมบ่อยนะครับ ช่วงโควิด ก็เลยสั่งซื้อมานะครับ เพื่อประโยชน์เพื่อออกไปข้างนอกใช้กับมือถือหรือแท็บเล็ตนะครับ ประชุม ครับ อ่ะ ก็มาดูกันนะครับ นี่ก็ยังซีลพลาสติกอยู่นะครับ เดี๋ยวแกะแกะดูเลย ครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ย ค่อนข้างจะแอนตี้เรื่องการใช้ bluetoo มาตั้งแต่ยุคเริ่ม การใช้ bluetoo เลยนะครับ อ่ะ ในซีลนะครับก็จะมีเรื่องของตัวนี้จะเป็น คู่มือการใช้งานนะครับ เป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นเรื่องของประกันนะครับ อ่ะ แกะมาแล้ว ยังไงต่อ อ่ะ เป็นแม่เหล็กนะครับ นี่ เป็น กล่องแม่เหล็ก ปึ๊บ อ่ะ ก็จะมีตัว bluetoo อยู่ด้านในนะครับ ออกมาแล้วนะครับ อ่ะ ก็จะมีตัว bluetoo ตรงนี้นะครับ ยึดมาอย่างดี อ่า ตัวยึดค่อนข้างเข้ารูปมาแล้วก็แน่นหนาพอสมควรนะครับ วัสดุก็จะเป็นยางๆนะครับ มีปุ่มบวกลบ แล้วก็มีหูฟังนะครับ เป็นยาง นี่ก็จะเป็นไมค์นะครับ เลื่อนได้ ปรับได้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่า เวลาเก็บนะครับ อ่ะ ในกล่องมีอะไรอีกนะครับ อ่า ก็จะมีคู่มืออยู่ที่ฝานะครับ อ่า ไม่ใช่นี่เป็น คู่มืออยู่นี่ ครับ วิธีการใช้ รายละเอียดสินค้า มีสายชาร์จมานะครับหนึ่งอัน แล้วก็มีหู หูสำรองสำหรับคนหู เล็กหูใหญ่นะครับมีสถ้ารวมกับที่มีให้มาก็จะเป็นสามขนาด หมดแล้วนะครับในกล่องมีประมาณนี้ ไม่มีแล้ว อ่ะลองมาดูกันว่า ตัวชาร์จ อ่ะเปิดปิด นี่เปิดแล้วมีไฟนะครับ ก็รอแพรกับมือถือดู ดูจากรูชาร์จ แหมอยู่นี่ นี่ครับแกะตรงนี้ออกมาปึ๊บจะเป็น ช่องสำหรับชาร์จก็จะเป็น อ่า ยู เอส บี ธรรมดานะครับถอดชาร์จเข้าไป เสียบตรงนี้ เสียบไปนี้ อ่าแล้วก็ไปเสียบชาร์จกับ ยู เอส บี ทั่วไปนะครับซึ่งตอนที่ผมดูเนี่ยมันจะมีแท่นชาร์จของมันด้วยซึ่งตรงนี้เห็นที่เป็น ตัวชาร์จเป็นนี้ครับน่าจะเป็นตัววางปุ๊บลงไปครับเดี๋ยวว่าค่อยหาซื้อมาอีกทีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ การพกพาก็เป็นประมาณนี้นะครับตรงนี้บิดได้นะครับปิดคล้องหูแล้วก็ เป็นไมค์อย่างนี้ ก็เท่ดีนะครับก็นานๆจะเห็น bluetooth ที่ออกทรงเท่ๆนะครับเพราะวัสดุเนี่ย เนี่ยเราจะเห็นข้างในตรงไมค์เนี่ยข้างในก็จะเป็นข้างข้างนอกเนี่ยเป็นพลาสติกตะข่ายนะครับข้างในก็จะเป็นสีแดงตรงนี้ก็จะมีปุ่มสีแดงๆอยู่เป็นปุ่ม รับปุ่ม วางสายนะครับสามารถกดได้รับปุ่มวางสาย นะครับปิดใช้ก็ปิดใช้งาน ปรับนี้ ก็จะมีไฟแดงขึ้น อ่ะหลังจากที่เราไปชาร์จมาเรียบร้อยแล้วครับตัว Plantronics ตัวนี้นะครับหูฟัง bluetooth ก็ประสบปัญหาอย่างหนึ่งครับว่าการใช้กับ iOS และ Android เนี่ยมีข้อจำกัดต่างกันนะครับสำรวจ iOS ก่อนละกันสำหรับ iOS เนี่ยเราจะต้องดาวน์โหลดตัว พี แอล ที Hub ขึ้นมาก่อนนะครับซึ่งแอปตัวนี้ ตัวนี้ นะครับพอกดเข้าไปใช้แล้วเนี่ยมันก็จะถามหาว่า bluetooth เป็นชื่อรุ่นอะไรนะครับพอ เจอแล้วก็กดค้นพบแล้วก็มันก็จะมีให้เทสว่าเสียงดังหรือไม่นะครับก็เป็นการใช้ได้ส่วน Android นะครับ ตัว Android เนี่ยพอ setting ก็คือ pair Bluetooth ธรรมดาเลย นะครับ pair Bluetooth ธรรมดาก็สามารถเจอได้ โดยไม่ต้องมีการลงแอปใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่าก็เจอแล้วของผมนี่ก็จะเจอแล้วนะครับ ก็ทำได้สองตัว เพราะว่าโดยสเปคของมันเนี่ยสามารถ pair ได้สองตัวพร้อมกันเลยนะครับ สามารถไปอยู่ทั้งสองอุปกรณ์แล้วก็สลับกันใช้ได้นะครับ ทีนี้ ผมก็มีปัญหาเรื่องการหาเหมือนกันว่า เอ๊ะ มันจะ pair ยังไงระหว่างหลายอุปกรณ์ก็ดูตรงนี้ครับ นี่ มันจะมีตรงก้านตรงนี้ครับ จะมีปุ่มเล็กๆอยู่ตรงก้านไมค์นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็กดค้างไว้ก็จะขึ้นไฟสีแดงสถานะสีแดงสีน้ำเงินสลับกัน ก็แปลว่ากำลังหา pair อยู่นะครับ ส่วนปุ่มตรงนี้สีแดงก็จะเป็นรับสายวางสายนะครับ นี้ผมจะใส่ให้ดู ผมได้ลองใส่แล้วเนี่ย ผมประทับใจอย่างหนึ่งว่าผมอาจจะเป็นคนแพ้ไอ้หู in-ear ประเภทพวกนี้ครับ ใส่แล้วจะเจ็บหู แต่พอตัวนี้เนี่ยด้วยความที่ออกแบบมาแล้วก็เอ่อมันมีลักษณะค่อนข้างนิ่มนะครับ ใส่ไปเนี่ยผมไม่รู้สึกว่ามันระคายหูแล้วก็เจ็บหูเท่าไหร่นะครับ แล้วมันไม่ได้แยงเข้าไปข้างในลึกนะครับ แล้วเสียงที่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนทีเดียว ไมค์ก็ค่อนข้างทำออกมาดีนะครับ ถึงจะห่างออกจากปากเนี่ย แต่การรับเสียงเนี่ย เอ่อชัดเจนนะครับ ซึ่งผมประทับใจเหมือนกัน เพราะว่าผมก็เลือก ผมจะเป็นคนแพ้พวก in-ear ทั้งหลายเนี่ยครับที่ใส่เข้าไปในหูเนี่ยผมจะเจ็บหูนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยผมลองใส่นานๆแล้วเนี่ยใส่ค้างไว้เนี่ยก็ไม่รู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่นะครับ มันเหมือนเกาะไว้แล้วก็เป็นยางที่ค่อนข้างนิ่มทีเดียวไม่ไม่ระคายเคืองหู นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Plantronics ตัว ห้าสองศูนย์ ตัวนี้นะครับ ห้าสองศูนย์ศูนย์ ผมว่าลักษณะมันก็เท่ดีนะครับ มันมันเก็บได้อะไรได้ ตัวนี้นะครับซึ่งตัวอื่นผมยังไม่เห็นที่ที่สามารถพับได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบรูปร่างรูปทรงมาเลย หรือไม่ก็เสียบเข้าไปในหูแล้วรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมก็เออโอเค ลองซื้อมาใช้ดู แล้วก็เอามาใช้ในเรื่องของการ conference นอกสถานที่นะครับ ในกับผ่านแท็บเล็ตผ่านมือถืออะไรเงี้ยครับ ก็สะดวกดีในการใช้งานนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ โปรดติดตาม naitonmai Gadget ได้ในโอกาสต่อไป ขอบคุณครับ